อืมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาและแม่สาวหน้ามนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I followed my father to the Greenland Wastes to uncover his secrets.
จี เอ็ ม Gamer นะครับวันนี้
You had to know how far I was willing to go.
ก็มาอยู่กับเกม ผี ผี ผีผีน้ำ
I found a disused mining shaft and took shelter from the storm.
ผีน้ำปลา ผีน้ำปลา
You had to know how desperate I was.
ผีน้ำ ซีอิ๊วแล้วกันนะฮะก็ผมจะเรียกคุณว่าเกมผีน้ำปลานะฮะ
I was plagued by doubts, fears, and mysteries,
โอเค <clears throat> อ่าเนื้อเรื่องก็ประมาณว่า
and aided by a madman, Red.
เรา โดน จับนะฮะหรือ
You had to know how lonely I was.
ไม่ก็ มาเองหรือไม่ก็สมัครใจมานะเหมือนเป็นแกนนำแนวร่วมนะครับ
I incinerated my best friend.
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไร ขึ้นนะเหมือนโดนการทดลองนะฮะแล้วก็แบบ
Red told me he wanted to die. You had to know how guilty I felt.
มันต้องเล่นตั้งแต่ภาคแรกครับนี่คือภาค สองนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงนะ
I ventured boldly onwards and was struck down by my own heroics.
ฮะก็ อืมเหมือนเราโดนลากครับโดน ลากโดนจับครับ
You had to know how stupid I was.
อืม โอ เค
All of these things,
อ๋อ time
so human, so perfect.
so human so perfect
And yet still I failed to do what I must now ask of you.
ก็ ใครอยากรู้ในเรื่องก็ไปอ่านเอาเองนะมันมีสองภาคนะครับโอเค loading ฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เสียงดีอะกินน้ำผึ้งมะนาวมาฮะ loading นานไปไหม ก็เกมนี้สามารถหาซื้อได้ใน Steam นะครับเป็นภาคสองนะผมเล่นอยู่ภาคสองนะชื่อ Back Back เฮ้ยชื่อเกมก็อ่านไม่ออกแล้วฮะ เรามารอดูกันดีกว่าครับ เรามัน loading แป๊บนึงครับ โอเค เอ่อเหมือนเราจะมองฟ้านะขี้เกียจมองฟ้านะฮะไม่ใช่แล้วครับ มองเพดานนะฮะเหมือนจะมีไฟส่องแล้วก็เป็นห้องที่สภาพห้องนี่เหมือนแบบ ไม่ได้ล้างมาประมาณสิบชาตินะฮะ โอเคฮะ มา เรามาเริ่มหาทางออกจากห้องนี้กันเลย มันเหมือนแบบหนาวหนาวครับ เปิดดูดิ เฮ้ยอะไรอะ ไอ้ค่อยเออเหรียญนะฮะไม่รู้มาทำไมครับ แถวนี้มีตู้น้ำให้หยอดไหมครับอยากกินน้ำอุ่นๆนะกาแฟ นะฮะ ไม่มีวะ มาเรามาเช็คตู้ให้หมดครับเปิดออกเปิด moment ในการเปิดนี่มันทำไม slow life อย่างเงี้ยครับ ผมไม่ขออ่านนะครับผมไม่ขออ่านให้ฟังเพราะผมกากอังกฤษนะฮะ เฮ้ยเสียงครับมีเสียง อืม อืมใครมีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหม นะไม่มีฮะได้ยินแต่เสียงฮะ โอเคเรามาเช็คห้องต่อครับ ผมจำได้ว่าภาคนี้ผมเคยเล่นมานานมาแล้วฮะ มันสามารถเอาเหรียญไปบิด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 แต่ผมหาของกันฮะ อ่ากระดาษฮะ I got a paper ฮะ อ่ะ เอ่ม เอ่มใครอยากอ่านก็อ่านเอาเองนะแต่ผมอ่านไม่ค่อยออกนะผมไม่เก่งอังกฤษนะฮะ เป็นนักแคสเกมที่กากอังกฤษมากครับ GHM Gamer อ่าไฟ อ่าแฟนนะฮะ go go stick นะฮะมันจะเป็น อ่าที่มันหักหักอะหักหักแล้วเรืองแสงเคยเล่นป่ะเออตอนเด็กอะประมาณนี้นะฮะมา ปิดให้เขาด้วยครับมีมารยาท อาจจะเออมันแง้มแง้มดูมีใครอยู่ไหมนะ อืม นะจำได้ว่าข้างหลังนี้นะครับจะเป็นอ่านี่ฮะ ตู้นะฮะ ข้างหลังตู้จะเป็นทางออกนะครับเราต้องเอาเหรียญโยนเข้าไปฮะต้องบิดเหรียญก่อนครับ มีอะไรไหมขอเช็คแป๊บนึงฮะ อ่าเราสามารถเข้าไปตรงนี้ได้นะฮะ ซัมทรูนะฮะ อ่างั้นกูเอานี้มาทิ้งได้ไหมเอา ชิบหายละกูจะเอาพังซะหน่อยแม่งพังก่อนซะละ มา ปากกาไว้ทำไมวะ ลองหยิบกันครับเออ I got a pen นะอ่า หนึ่งเก้าแปดเก้านะไม่รู้อะไรนะฮะ Form Review Market Review นะฮะเหมือนจะเป็นตลาดหรือเปล่า มาไม่มีอะไรแล้วมั้ง เพดงเพดานก็ดูกันไม่หมดฮะ ถังฮะถังสีฟ้าครับ ถังพลาสติกฮะ รูหรือเปล่าไม่รู้อะไร เดดโค้ดโอ้ คนตายเสื้อคนตายหรือเปล่าเสื้อผ้าคนตายนะฮะโอเค เรามาทำการเอ่ม กระโดดดึงๆอ่า ว่าจะลากตู้มาถล่มได้ป่ะครับ <laughs> อยากลองลาก อ่ามาดูของกันฮะ คอยแล้วก็กูแล้วก็ เหมือนจำได้ว่าต้องเอาเหรียญ บิดก่อนหรือเปล่าต้องบิดเหรียญให้เป็นแผ่นๆนะ เนี่ยฮะ เนี่ยตรงนี้แหละผมจำได้เว้ยผมเคยเล่นมาก่อนในตำนาน นี่ นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องเป็นวิธีที่ดียักโซกูดฮะนี่หมุนหมุนงอ สามารถบิดเหรียญเนี่ยฟลิตคลอย อ่าเหรียญบิดเบี้ยวฮะต้องแงะฮะ มีเหรียญให้กูในห้องนี่มันหมายความว่าต้องให้เราออกฮะ นั่นไงฮะ มาฮะตู้ตู้บังเอาออกไปเออนะฮะ เราต้องเข้าไปข้างในแล้ว เข้าไปยังไงวะเฮ้ย อ่ะนี่ไง เข้าไปสิครับ ต้องทำยังไงวะเฮ้ย บิดบิดบิดให้หมดบิดให้หมดได้ไหม อ่าอย่างนี้ไง โอ้โห เข้ามานี่แบบหน้านี่ฟ้าเลยนะครับ มันต้องมี glow stick กับ glow stick glow fish บ้านสิ เอา save ครับผม May สองพันสิบเอ็ดนะฮะ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรฮะขี้เกียจอ่านมันลองบินเอานะอ่านได้แค่นี้แหละแต่ไม่รู้ความหมายมันนะขี้เกียจมันยาวฮะเราจะไม่เน้นในเรื่องนะฮะ ใครก็อยากอ่านก็อ่านนะผมผมจะพักไว้สักคิดสักเอ้ยสักครู่นะเพื่อให้คนที่อยากเสพในเรื่องก็อ่านเอาเองนะฮะ มา เรามาดูกันนี้ว่าว่ามัน มีอะไรอยู่ข้างหน้าลูกศรนะใครแม่งมาเขียนในนี้วะ เหมือนชี้ทางให้กูออกเลยฮะ What the fuck มันตัวอีหยังครับ อืมน่ากลัวว่ะ มีมือฮะ What is that ทำไมห้องมันไฟต้องกระพริบด้วยอ๋อเฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมตู return กลับมาที่เดิมครับกูไม่เข้าใจฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อ Civilization นะฮะ My of someone อย่าไปสนใจเลยครับ ลงมาต่อฮะ อ้าว อะไรเอ่ย ทำไมหน้าเหลือง อ๋อ ต้องการ นั่นไง ผมว่าละ มันต้องการเครื่องดื่มจริงๆด้วยครับ อ่า เกมนี้เพื่อให้เรามาล่าเครื่องดื่มแบบ กระดาษอยู่ข้างหน้า เหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้า ผมกลัวไว้เฮียหน้าจอมันเหลืองๆครับ อ๋อ ไม่มีฮะ นะ กระดาษครับ โอ้โห เด็กไทยจะไม่อ่านเกินสี่บรรทัดเด็ดขาดครับ คุณอ่านเอาเองครับ ไอ้เหี้ย ผมขออ่าน นิดๆหน่อยๆกันแล้วกันนะฮะ ให้คุณแปลเอาเองครับ ผมก็ไม่อยากจะเสพในเรื่องเกมนี้สักเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากคนดูมันไม่อยากคิดจะเสพในเรื่องกับผมหรอกครับ ผมรู้ มันต้องการได้ยินเสียงกรี๊ดของผมนั่นเองนะฮะ <coughs> มา เราไปต่อดีกว่าครับ เฮ้ย เราเจออะไรบางอย่างครับ ลูกกระสุนลูกซองเปล่า งออะไรวะ แบตเตอรี่ น้ำครับ น้ำ เหรียญ ฉันต้องการเหรียญ งอ เอ้า น้ำ โง่ โซดาแคนครับ บอกแล้วฮะ มันหนาวฮะ ต้องการกินเครื่องดื่มอุ่นๆนะ อ่ะ อะไรเอ่ย แฟร์นะฮะ สามารถหยิบได้นะ ใต้นี้มีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ โซดาไปทำอะไรวะ เอา my favorite ไม่รู้ฮะ ผีอาจจะต้องการกินโซดาก็ได้ฮะ ผีน้ำปลาต้องการโซดาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม โอเคฮะ ผมจะตัดเป็น part ๆไปนะฮะ part ละ part ละ ยี่สิบนาทีแล้วกันนะฮะ ไม่อยากเอาลงนานนะ เนื่องจากแม่ง หลอนนะฮะ one you one you อะไรวะ one to one you take take it เสียงอะไรครับ ใครแม่งมาบ่นพึมพำแถวนี้วะ block up อ๋อ ทางตันนะฮะ มีแบตเตอรี่ตรงนี้ครับ อืม มาเดี๋ยวเอ้ย ใจเย็นเย็นเย็บเย็บ โอ้โห มันกะจะฆ่าเราให้ตายเลยฮะ อืม block up นะฮะ ให้เราไปทางไหนวะ ชึบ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 ส่องดูฮะ ทางทางมันพังลงแล้วเราก็ต้องส่องฮะ ขี้เกียจมองฟ้า วันที่เธอต้องห่างจากฉัน ไปไม่ได้อะทางนี้ ดูก็รู้ว่าไปไม่ได้ครับ ในกล่องมีอะไรบังวะเฮ้ย อืม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะ กล่องเอ้ย กล่องน้อย อ้าว ปะ เราเข้าไปด้วยฮะ ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาฮะ กล่องน้อยมันจะเข้าไปได้วะลองดูฮะ เอากล่องไปบังดูฮะอืม ติดชิบหายละอ่ะไปได้อยู่ นี่ไงฮะนี่แหละครับคือโมเมนตัมมันสุดยอดครับเป็นไง ผมนี่โหดโหดฮะนี่ เอา ชิบหายแล้วอ่ะ นี่ครับได้อยู่ฮะนี่อ่ะความฉลาดของผมเองนะฮะ อะไรทางไหนนี่คืออะไร อ๋อสามารถฆ่าเราได้นะฮะเป็นแก๊สนะครับ อะไรเอ่ยโซดาหรือเปล่าต้องการกินโซดาป่ะแก๊สแก๊สต้องการกินโซดาไหม นบมานบก็นบสิวะ เฟอร์เซอร์ โอเคนะครับผม เฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้เหี้ย โหน่ากลัวเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้น่ากลัวเลยเนี่ย ไม่ได้วะ ต้องลงแล้วฮะ ข้างในนี้มีอะไรปะ เอิ่ม นะฮะเมื่อกี้ก็เจอคนเดินผ่านหน้าประตูไปนะครับผมก็ stop ไปปรับไมค์นิดนึงนะเนื่องจากไมค์มันไม่ได้ตรงปากนะฮะ อืมแถวนี้มีอะไรไหมเอ่ย อืมอ่ะอ่ะอะไรเนี่ยฮะ อ๋อน่าจะเป็นเครื่องควบคุมแก๊สนะครับผม เอ่อกี่กี่องศาวะเนี่ย สิบสิบห้าองศานะฮะอ่ะโซดานี่อ่ะ อ๋อมึงทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ โซดาลดได้เลยว่างั้น โอ้เป็นอะไรที่ advance มากครับ ปะเราจะไม่อยู่ตรงนี้อีกต่อไปฮะเรากลัวฮะ อืมแน่แก๊สหายแล้วฮะ แหมจริงๆด้วยมันกินโซดาจริงๆด้วย มา loading ฮะอืม อ่า อืม มีไหมไม่มีนะฮะ มันมันจะเป็นตัวเอเลี่ยนก็ไม่เออ
Chef Carlito is waiting for you in the mess hall with insert today's specials here. A happy worker is an efficient worker, and only efficient workers will be fed.
โอ้โห มันคืออะไรครับผมไม่รู้ฮะ นี่เป็นห้องทดลองนะแบบแบบโดนทดลองว่าจนตายอะไรกันนี้วะ พวกเอลงเอเลี่ยนเงี้ยครับ มามีเลเซอร์ตรงนี้ฮะผมรู้เลยว่าต้องทำยังไงฮะ ถังข้ามครับนะ ถังข้ามครับ ถังไหนเอ่ยมาถังนี้ก่อนเลยฮะ อืมมีกระดาษตรงพื้นด้วยฮะ อ่ะยังไงเอ่ย โอเค ชึบอ่า ได้แล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกเลิกเลเซอร์ยังไงอ๋อนี่ไงฮะยกเลิกเลเซอร์ ยังไงวะ โอ้โห โคตรเยอะครับ โอ้โหมันต้องให้ทำให้เขียวทุกอันหรือเปล่า ผมว่าน่าใช่แน่เลยวะ ยังไงฮะเนี่ย ไม่ทำแล้วแม่งงงไอ้เหี้ย นะครับ อืม เรามาสำรวจเส้นทางลวดราวต่อไปฮะ Today keep the อะไรอะ answer อะไรฟุดฟุดเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย what the fuck what the fuck เจอแชร์ไหมฮะ น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะ แชร์นะคะ รู้จักแชร์ไหมคะ น่ากลัวว่ะเฮ้ย ผมนี่ไม่มีอันจะเล่นแล้วไม่มีอารมณ์เป็นที่จะเล่นเลยครับ มา มีแต่ประตูข้างหลังเนี่ย ยกออกแป๊บครับ มันขวางทางมันเกิกครับมันเกิกภาษาบ้านเราเรียกเกิกนะ คนเหนือเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ loading แล้วฮะ โอ้โห มันช่างสีวิไลยิ่งนัก มีแก๊สด้วยครับ เสียงแก๊สครับ ไม่ต้องกังวลว่าเป็นเสียงอะไร แล้วก็เสียงลมฮะ บิวประสาทเรานั่นเองครับ แหม่ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร เสียงตัวเองนี่หว่าชิบหาย กด ดับเบิลยู เป็นการพุ่งตัวนะครับ มานี่อะไรเอ่ย Tap in it อ๋อ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเครื่องเล่นเสียงนะฮะ เรามาเช็คกันดีกว่า อ่า ผมขอเช็คล็อกเกอร์ก่อนนะ ผมจำได้ไอ้สีส้มๆมาเป็นที่ save นะฮะ มา เปิดประตูออกดูเจอ flare ครับ กับแผ่นเทปครับ อ่า ไม่มีอะไรแล้วฮะ อืม หนึ่งเก้าเก้าสี่นะฮะ โรงงานนี้น่าจะอยู่ตั้งนานแล้วแหละฮะ ยาฮะ อ่า ผมลืมบอกไปนะ อ่า เกมนี้นะ ผู้สร้างคนเดียวกับ Amnesia นะฮะ สร้างเกมนี้ก่อนแล้วค่อยมาสร้าง Amnesia นะ โอเค นี่คือจุด save นะฮะ เราจะมาเกิดตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราตายอะไรประมาณนี้ฮะ งอเป็นการย้อนเวลาที่ advance มากครับ เรามาละเล่นเล่นเพลงกันดีกว่าฮะ จึ๊บ มา
My name, Elof Carpenter.
อีล็อปคอมพิวเตอร์แล็ก
Rank, elevated. Status,
โค้ดซี
Code C, imprisoned. Observing the turn
ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ เนื้อเรื่องผมไม่รู้เลยนะฮะ เกมนี้ผมไม่ได้ศึกษาในเรื่องเลยนะฮะผมจำได้ว่าผมเล่นเกมนี้ประมาณ
is it next?
สี่ห้า ปีที่แล้วนะฮะ
Last remaining member of the Alphabet at this facility,
ก็เล่นมัวๆก็มันหลอนดีก็เลยมาเล่นดูฮะ โอเค ฟังกันก่อนนะฮะ
sure that Xeno Protocol is not compromised.
ก็เกมนี้ก็อยู่ในช่วงอ่า
I record
ลดลดราคานะ ก็เลยซื้อมานะ ใน Steam นะครับ ใครอยากเล่นก็ชื่อคลิปเลยฮะ
neutralize the species' primary weakness.
โห เขาจะโดนกัดนะฮะ no please นะ อย่าได้โปรดนะฮะ ขนกูนี่ลุกเลยค่ะ ขนอะไรครับ ขนรักแร้ฮะ ใส่เสื้อกล้ามครับ หนาวหนาวนะฮะ ไป ไปข้างนอกนะฮะ ทำไมจอมันต้องยืดยืดหดหดด้วยวะผมไม่เข้าใจ เปิดสิครับ อ่า อาเจาอาเจามีใครอยู่ไหมนะฮะ อ๋อ นี่คือห้องที่เราออกมานะฮะ ล็อกครับ นี่ก็ล็อกครับ แม่ อีโมพังจะไม่ได้เลยหรือไงครับ ล็อกกันแล้วทั้งนั้นเลยนะฮะ ชึบ อ๋อ รอยเลือดเข้าไปในห้องนี้ฮะ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าฮะ บั๊กอะโดน โดน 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 โดนอะไรนะฮะ เหมือนโดนแบบ โดนกีดขวางจากอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ รอยเลือดโดนลากจากห้องนี้ไปห้องนู้นนะฮะ ห้องนี้เปิดไม่ได้นะ เหมือนจะมีระบบกันภัยฮะ Security ครับ ห้องตรงกลางเป็นห้องที่เราจากมานะฮะ ห้องนี้คือห้องเซฟครับ ยา โซดานะ flare แบตเตอรี่ โน้ตบุ๊ก โอเค ทำยังไงต่อวะ เฮ้ย ลืมแล้วฮะ กลับไปห้องเดิมแป๊บหนึ่งฮะ เอาอะไรเอ่ย ติดครับ ไอชิบหาย มันเกิกอะ เออ มัน เอา เอ้ย มันเกิกอะ มันเกิกอะ โอเค ผลักไปฮะ ผมจะเป็นบ่าวเหนือแคทเกมมิ่งนะครับ เอ้ย ติดอะไรวะ เก้าอี้นี่ เออ เออ นะฮะ ขอดูก่อนนะ Full of search mark นะฮะ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะฮะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อัลลี่นะ ต้องการคีย์การ์ดนะครับ just down ใช่ มันต้องการคีย์การ์ดฮะ No happen not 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 nothing happen ครับ อันนี้ก็ต้องใส่รหัสส้นตีนนี่อีกนะ ยากชิบหายนะฮะ มา ลองนั่งทำสักพักหนึ่งก่อนนะ เผื่อกูจะได้ <laughs> เอิ่ม มัน มันยากครับ มัน มัน มันโคตรยากอะ คือแบบ เอ้ย เอ เอ puzzle เอ้ย puzzle นะฮะ ฝั่งนี้กูก็งง ฝั่งนู้นกูก็งง เอาง่ายๆนะฮะ คือ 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 ง่ายๆเลยนะฮะ คือ เออ ไม่ต้องทำแม่งแล้วฮะ ง่ายสุดแล้วฮะ ผมว่า นะฮะ อย่าไปทำมันเลยนะ ผมมีวิธีที่จะทำให้มันข้ามได้แบบไม่ต้องเสียหายนะฮะ ก็คือเอากล่องไปวาง เอาถังไปวางนะฮะ ยังไงวะ เฮ้ย ยากชิบหายเลยฮะ อันนี้ กดมั่วๆฮะ กดซ้ายกดขวา เอิ่ม ตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรงนี้ ตรงนี้ มันก็ไม่ได้อยู่ดีครับ มัน ไม่เข้าใจอะ ผมไม่เข้าใจว่ามันต้องทำยังไงเลยวะ เนี่ย อันนี้ก็ โอ้ยนอ มันแดงหมดเลยครับ มันยากครับ มันยากบอกตรงเลย โอ้โห กว่าจะได้นะครับผม โอเค แม่งโคตรเหนื่อยแล้ว โอเคครับผม เจอกัน part part หน้า part ที่สองนะ ขอพักการเล่นไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ แม่งเหนื่อยจริงๆครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บ